เบิ่งดูแม่บ่คำนี่ใครงาม
แม่ลูกได้งามกว่าแม่ ลูก
สังกะซีนี่จักแผ่นมันจังพอนะ
ไม่ไป อยู่ยังขี้ไล่กับวัง30แผ่น
30แผ่นบ่
แม่นแหละในใจนี่จะได้สองอย่างว่าใช่จ๊ะ
จำเป็นแฮงจำเป็นแฮงอาจำเป็นที่สิ่งเจ้าเฮ็ดบ่ได้ฮะนะเจ้าคอฮะ
ตัว ที่จำเป็นนี่มีแต่น้ำเท่านั้นแหละ
เออน้ำกินน้ำใช้นะคอนั่นนี่สไปเออ
สองมากับตัวนี้กับทางนี้ตัวนี้แหละ
น้ำเป็นได้น้ำ
น้ำนี่แหละน้ำนี่แหละ
ตัวอื่นยังว่าเฮ็ดได้หาได้นะบ่มีเหือมีแฮง
ไปว่าน้ำนี่ไหน ไปว่าน้ำนี่คนบริษัทไพ่นะเขาสูบเอาว่าซั่นจ้ะ
เออชูบ
มันสิเจ้าใดวะในเฮือนน่ะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
กลับมาพบกับช่อง Thip Channel เนาะซึ่งตอนนี้หลังจากออกมาจาก เคส ของแม่ทองแล้ววันนี้เราก็จะไปเบิ่งอีก
สิพาไปอัน
เคสหนึ่ง
เฮือนนั่นเก็บซองบัดนี้ค่ะเฮือนนั่นไอเอเนาะเราก็บ่มีลูกบ่มีเมียนะ แต่สิพาไปอายุเราก็ประมาณ40ปลายแล้วนะเนาะ40ปลายและจะปลายมันเท่าไหร่50ปลายเนาะ
จักปีแล้วก็ 40ไปบ่ เถา ไป
50ปลายนะไปถามตัวเราเองนะจะหน่อยฮอดนะวะ
อยู่ไกลกันเนาะพี่น้อง
ถามลูกแม่กับลูกเนี่ยคือกันบ่น่ะ
เออแม่ได้งามลูกได้งามกว่าแม่
แม่กับลูก เบิ่งดูแม่บ่คำนี่ใครงาม
แม่ลูกได้งามกว่าแม่ ลูกได้งามกว่าแม่ได้
งามบ่พี่น้อง
บ่ลูกกับงามหุ่นงามห้อยเด้ว่าแม่พตีลูกคนมีหุ่นมีห้อยว่านั่นแหละ
อยู่ไส
นี่เฮาไปในความห้องไปในภาพนี่ฮันเด้มีเท่านั้นแหละบ่เราอยู่กันหั่นเราซื้อ้
ไส โอ
เราลูกเราซื้อให้ก็ได้ลูกเราหาลูกกับผัว
ลูกเราไปซะบัดนี้
ลูกน้ำลูกน้ำผัวเขามายืนพ่อหั่น
เเข้าไปอยู่น้ำพัว
เขามายืน อยู่รัก35บ่มีน้ำกินน้ำใช้เราก็ได้ บ่มีข้าวน้ำกับลูกมาชงให้
น้ำกินก็บ่มีน้ำใส่ก็บ่มี
บ่มีเราไปตักน้ำบุญเถื่อเราก็มาคอน้ำคอยขอกับบ่มีคือกัน ฮะ ใช่ มีลูก อ้าวลูกเราอยู่หลัก35แถวมีหัดเขาก็บ่ได้ช่อยหยังแล้ว เขาสิเฮ็ดได้แบบพอกินน้ำบ่ตายนะว่าเรื่องจริงนี่ค่ะ
อะลีบ่
แต่ว่าเรื่องเจ็บเป็นฮะก็เขาก็เบิ่งอยู่รอกพ่อเขาฮะเขาบ่ทิม
แต่ว่าเขาไปสู่ลูกพัวอยู่พุ่น
ชูลูกชูผัว หัดบ่ได้มาเลี้ยงพ่อลูกหัดปะกันกับแม่แต่อยู่นะแม่วันนี้นี่ค่ะแต่เราเลยอยู่ผู้เดียว
โอ้ เราก็มีลูกผู้เดียวนี่บ่
หัดข้าวน้ำลูกมาชงให้โดนๆมาชงให้เจ้านึง บ่แม่นว่าสิเลี้ยงพ่อตลอด ลาวหันทะเลเฮือนลาวหัน
เออ
เราซื้อ 2,000 บาทอันนี้แต่ กี้แต่ก่อนมาแหละโพนเดียวเท่านั้นแล้ว
โอ้อยู่ในโพนบ่
โพนบนอื่นกับของเขาโพนนั่นแหละ
โอ้อะก้อยเฮาผัดบ่ได้เอาอันนั้นมา
เอาอย่าง เราก็ว่ามีผัวนะก็พาไปแน่คอยังไรคอน้ำเราว่า
แดนไปเลือกเครื่องมาให้เราหน่อยกว่า
คอน้ำกับสังกะสี
ผู้ชายนะ แดดก็บ่ค้ำไป
แน่ใกล้ๆนี่ที่จะไปมาหันเลย
อันน่ะ
นี่ออกนี่ก็ได้นี่เขาจะไปออกนี่
เอามาจัก4-5โต้ก็ได้
นี่ออกนี่ก็ได้นี่ไปพี่ก็ได้นั่น
เอามาจัก 4-5 โต้เสือกส่งลูก
ไป เอ๊ะ เอ๊ะ มาตายทางไหนอีแหละ แล้วไปเฮือนเจ้าของบอก
เราอยู่ไสเฮือนสะคอน
แล้วเขาว่าอยากมาสัมภาษณ์เรา พามาสัมภาษณ์ไปเฮือนคอดเมื่อกี้นี้
เฮือนสะคอนนี่อยู่ไส อยู่ไสเฮือนสะคอน
ผู้เฮือนน่ะเช้าเฮือนลานละผู้
เออเราไปเบิ่งเฮือนเราก่อนก็ได้
ไปเบิ่งเฮือนแล้วก่อน
อ๋อเราอยู่นี่คนเดียว
ผู้เดียวแล้วนี่เราดูน้ำมันเห็ดปลูกผักปลูกมีกินนะ
อืม
เราไปเฮือนลานนะ เรา
ร้านเขาก็บ่เบิ่งบ่
บ่แล้วเขาก็บ่เบิ่งแล้วบอก ดำไห่ดำนาเขาก็จ้างซื่อๆนะ บ่เฮือนแล้ว
เราก็บ่มีหน้าเฮ็ดอีบ่
บ่ เราบ่มีไห่บ่มีนามีแต่เอื้อน้องเอาไห่กิน แล้วก็ไปรับจ้างใส่กระบงกลางบ้านนี่ดีน้ำเราก็ตักน้ำฉางแล้วมากิน
เออ
น้ำฉางแล้วบ่ได้ชื่อเดี๋ยวน้ำอนามัย
อืม
น้ำฉาง
มันอยู่ในนี้เนาะ
นี่นะเราอยู่คนเดียวโสด
ขึ้นเบิ่งดูแต่
พอได้ปีได้เราอยู่ฮะ
อยู่ในนี้นะ
บ่แม่นเราสิหาอยู่เดี๋ยวนี้เมื่อวานได้เราอยู่ด้นแล้ว
เออที่เจ้าเว้าหันแม่นผู้นี้บ่
อันนี้แล้ว
เออ
เราอยู่ด้นแล้วอยู่ตั้งแต่ว่าพื้นตั้งแต่
คอยบอกเจ้าแล้วคอยอีต้นคอยว่า
อืม
พอชอใหม่ออกมานะวันนี้นี่ชาเราอยู่ในเฮือนแล้วเราอยู่นี่
คอยอีต้นแล้วคอยว่าคอยอีต้นแล้วคอยบอกนางว่านางเอ้ย
ต้น
ไปเบิ่งให้แม่อย่าว่านะ
มาเทื่อใดก็บ่ทันเด้
พวกเราอยู่เฮือนลังนะพวกอยู่เฮือนนาสาว
เออไปหาเราอยู่พุ่นก็ได้
เขาขี่รถ
ดินนี่หาดินเขาคือกันเขาให้ล้านเนาะ
เคยเราซื้อน้ำตาเลี้ยง
เราถือว่า
2,000 บาทนี่เราซื้อนี่
อืม
แต่ลูกเราซื้ออีแซวเราซื้อดินนี่ก็ 2,000 เราซื้อนี่มีแต่ทอโพนนี่แหละเท่านี้แล้วนี่ก็ได้
อืม
อันนี้ก็น้องแล้วเห็ดนี่แล้วเราก็มุงเอาเอง เราตัดไม้ตัดตอก
บ่ได้หัวบ่
บ่ได้หัวดอกเรามุงหญ้าเราจะได้ช่างกะชีค่ะบ่มีเงินเราว่าใช้ลูกอะ
เออ
มันบ่พอได้เขาก็ครอบเขาครัวเขาลูกก็ได้
บ่มุ่งยาก็ดีคือกันนะ
เออเราอยากได้สังกะสี
เราให้กระมุงปีนี่
แต่มันบ่ฮ้อนได้มุงหญ้า
เฮาเจอเฮาหญ้าเฮาดีเฮาเราพย่านไผใหม่ไผยังมันมาปิ้วมาเราว่า
ยาได้ดิ
อืม
เราพูดในนั้น
ยามาบัดคิดมาบัดเฒ่าบัดมันบ่มี
บัดมือหน้ามือในพดบ่มีได้หญ้าเลยชื่อเขาไผ 5,000
นี่หรอก
ชื่อค่ะ ไผ 5,000
อืม
เราก็คิดในนั้น
แต่หญ้ามันสิเย็นกว่าสังกะสีเดะคันมันต่ำแนวนี้นะ
อันนั้นยังบ่ได้มุ่งปีนี้เรามุ่งแต่ปีกายนี่นะ อันนี้เราหามุ่งปีนี้นี่หมอกเป็นเราหาก็เฮ็ดปีนี้นี่
เรา ซื้อเพิ่นแล้วเราเกี่ยวเอง
เราเกี่ยวเราไปเกี่ยวเองอันนี้มาไผ่
เกี่ยวเองมาไผเองอีก
ปีนี้บ่มีปีนี้เด้ แต่เท่านี้แหละ มันบ่มีหญ้า
ไปหาเล็มเอาเนาะ
เล็มคอน้ำหน้าผู้นั้นผู้นี้
อืมเราซื้อหยังเกาะ
จ้ะ
ผู้เราอยู่เฮือนอ้อยขอดผู้
ชื่อหยัง
ชื่อแอ
ซื้อแอร์เนาะ
ยังไม่ยัง
เขาปลูก
เราเฮ็ดเรา
อืม
ทุกผักมีผักแล้วเนาะ
หา เราจะขอน้ำกินเราหั่น
เรา
น้ำกิน
เราบ่ช่อยยังเราบ่มีน้ำ
นี่ตะกี้ให้กินนี่ใส่ในนี้แล้วเขาบ่ให้ใส่แล้วก็
ใช้ตะกี้เราใช้น้ำน้องนี่น้ำใช้น้ำหยัง
อ่ะน้ำน้องนี่ก็บ่ให้อาบ ถังน้ำในนี่ก็สิได้อยู่บ่
จักละ
เออเราไปแบกเอาเอง
ไปแบกเอาเองแล้วไปจะมาเอาให้เราเนาะเราเป้าเองเราว่า
เราเฒ่าแห้งแล้วบ่
บ่ได้เท่าแล้วเราพูนะเราไปพูดเราไปใช่จัง
เพราะว่าก็สิซ้ำอีตาค่อยพุ่นบอกเจ้าว่าบ่เฒ่าฮักลาวก็สูงกว่าอีตาค่อย
เราเป็นรุ่นน้องไหน
อันนั้นน่ะ
ป้าเฮาก็
เราเป็นรุ่นน้องไหน
ต้นมาปลูกผักหอมก็ได้
บ่เราสิปลูกอีได้เนี่ยสิปลูกมักแต้มักเตอร์ได้เนี่ย เราสิปลูกได้ โอ้บ่รู้ไผสิหาสู่เรากินเกี่ยวข้าวแล้วก็ไปรับจ้างได้
โอ้
ปีนี้เราไปรับจ้างระบายได้ ข้าวเกี่ยวน้ำเราบ่ได้อยู่ ลูกก็ปีนึงมันให้เธอนึงว่านี่มันสบาย
แล้วก็บ่ไปอยู่นำลูกแล้วบ่
ย่านว่าลูกก็บ่มีคือเฮา ทุกข์ยากก็บ่คุ้มพอแน่
เด้ทีมงานว่า อีหยังก็อีพอซื้อหยังก็
สิงห์มณี
สิ่งมานี่เนาะอันนี้ก็อยู่คนเดียวเนาะ
แม่นแหละ แม่นแหละ
ผู้นี้ก็
อยู่เดียวเชื่อคัก
ผู้เดียวอยู่คือมันมาอยู่นำกันละกันแล้ว
โอ้ยใช่ไม่ได้ที่ไทยนะไม่ได้ดอกนี่ไม่ได้ดอก
ว่าจะได้ก็ว่าจะจ่ายไหม ฟังไม่ทันเลย
บอกเขาจะเป็ดกันเนาะยุ่งกันไม่ได้เนาะ
เอออันนั้นเนาะอันที่เขาไปเฮือนเพิ่นเมื่อกี้เราบ่อยู่เนาะ
เพิ่นบ่อยู่
ไปใช่มาก็
มาแต่สีขาวเมื่อกี้
มาแต่สีขาวเนาะ
แล้วขอน้ำลานบ่
เป็นจังได๋คือว่าอยากได้สังกะสีเฮือน มุงหญ้าก็ดีตัวมันบ่ฮ้อน
ว่าในใจกับว่าช่างสีพูดแล้วเพราะว่ายานี่
มันฮ้อนได้สังกะสีน่ะ
ห้องกระยามันเพราะว่ายามันก็บ่ยังมีแล้วเดี๋ยวนี้หั่นตะกี้แม่นยาบูด
เออ
ปัจจุบันนี้บ่ยังมียาแล้วเดี๋ยวนี้หั่น
เอาเลยอยากได้สังกะสี สังกะสีนี่จักแผ่นมันจังพอนะ
โยยังขี้ไล่กับวัง30แผ่น
30แผ่นบ่
แม่นแหละ
30แผ่นแผ่นหนึ่งประมาณ6ล้าน6แสนปลายบ่
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้นเนาะ
สิได้บ่8 ฟุตเฮ้ยเฮ้ย8 ฟุตฮะ
ประมาณ900,000ประมาณ 3,000 บาทเนาะ
แล้วแต่ให้ดอกปฏิท่านดอก <laughs> มันได้นะปฏิท่านดอกคอยก็ดี
แล้วอยากได้อิหยังอีก
เจ้าสิขอแต่นั่นช่างกะชีฮะบ่
จังสีแล้วก็คันนี้ก็
เจ้าสิขอหยัง
โยกเข้าอะไรแล้วคันว่าใช่แหละ
ว่าดอกสิให้หมดทุกอย่าง
ในใจนี่จะได้สองอย่าง
จำเป็นแห้งอาจำเป็นที่เจ้าเฮ็ดบ่ได้
ตัวสิ ตัวที่จำเป็นนี่มีแต่น้ำเท่านั้นแหละ
เออ
สองมากับตัวนี้กับตัวนี้ตัวนี้แหละ
น้ำ นี่สไป
น้ำเป็น
น้ำนี่แหละน้ำนี่แหละ
ตัวยังว่าเฮ็ดได้หาได้
ไปว่าน้ำนี่ไหนไปว่าน้ำนี่คนบ่ได้ใช้ไพ่นะเขาสิสูบเอาว่าซั่นจ้ะ
เออ สูบ
มันสิเจ้าใดวะในเฮือนน่ะ
มันหาแต่ว่าจะขึ้นได้หรือบ่แต่ว่าขึ้นได้เขาสิมั่ง
เขา โพนนะเนาะโตบ่มีแต่โพน
บ่แล้วเขาสิมั่งหัวเด้
มันสิขึ้นได้นะโลด
พี่แล้วขึ้นทางชุดนี่ล่ำพี่เด้
อันน่ะ
บ่มันต่ำเด้
มันสิมีน้ำอยู่บ่แถวนั้นหั่นน่ะ
คันมันบ่
มีเขามาเบิ่งแล้ว
เขามาเบิ่งแล้วบ่มีบ่
แม่นแหละ
คันบ่มีก็บ่ได้เสียเงิน
โอ้
เอาว่านี่
เขาไหลจังได๋ทางนี้น่ะ
จังว่าแล้ว
ซื้อนี่ 5,000
เจ้าซื่อๆนี่มาทางว่าจังได๋
5,000 บาท
โอ้บ่มีได้อัน 5,000 บาท
5,000 บาทแล้วเจาะสูบมาว่านี่โลดนะ
เจาะเอานะสูบเอาซั่นซะ
เจาะสูบ
คำเรื่องเงินนี่คันว่าเรื่องเงินคนบ่มีเงินก็มันนี่
อืมอะไรยังว่านี่มาอยู่นำกันแล้วก็แล้วนี่
นั่นดอก
มันบ่เข้าสเปกกันนะติ
<laughs> มันเข้าสเปกได้
เป็นอะไร
โว้ยคนบ่มักกัน
ฮะ
เราบ่งามบ่เราก็
ใช้อยู่นำกันได้
มันบ่
งามอยู่
บ่ได้นั่นน่ะ
แมน มันบ่แมนมันเป็นช่องทางนี่มันเป็นเส้นนี่
ผู้ดึงใจอ่อนผู้ดึงใจเย็นวันนี้จ้ะ
เอ
ก็ดีแหละใจเย็น
อ เจ้าก็อยู่ผู้เดียวแล้วก็อยู่ผู้เดียวบ่เหงาบ่
ผู้เดียวได้ผู้เดียวได้ผู้เดียวมันก็ต่างคนเด้บัดนี้ ต่างคนต่างไปเด้ แล้วก็เส้นทางมันบ่คือกันอีกเด้นะ
อืมจักปีแล้วก็อีพอนี่
ว่าเขาเกิดกับเจ๊ช่องมีอยู่40ปลายพู้นแล้ว
เออเนาะอันนี้ก็คืออันนั้นอิหยังก็พอท้องบ่ พอยังอีกก็ลืมอีก
เอาแล้ว
ซิงมื้อนี้ค่อยนะ
แอเนาะ
ตีนแตกอีกแล้วได้เลย
ซิงมื้อนี้ซิงมื้อนี้
เอออันนั้นเขาไปเอาแก๊สเครื่องอันนั้นมาดูมีเครื่องของ
ชื่อว่าซิงมื้อนี้ดอก
อืมเนอะ
ถ้ากูพาไปนี่ก็สิคอกันแล้วเครื่องหนุ่งบ่มีเครื่องหนุ่งนี่สิคอน้ำเจ็ด
อันน่ะ
โอ้บ่
เอามาเบิ่งดูเอาเป็นแก๊สมาเบิ่ง
มาสภาพนี้เนาะ พวกนั้นก็มาแล้วหากแต่บ่เห็นเลยเด้นี่ฮะ
พอดีเฮาถือเครื่องของพี่วุฒิชัยปาแสนกุลเนาะที่ว่าเพิ่นฝากมาให้แต่โดนเนาะ
อันเด้ที่เฮ้ยให้คัก
เอามาให้เพิ่นนำเบิ่งดู
เออ
นี่ไปนุ่งยามหนาวเด้องามได้นี่
เออลืมคอเนาะส่งขนาวให้อีพ่อ
นี่เด้ เออเอามาเฮาสิเอาให้นี่เด้
อันอีพ่อได้ระบาดแล้วบ่มีส่งขนาว
โอ้ปูเมื่อกี้บ่นี่เลยมักบ่เวลาไปจีบสาวแหละนี่
เขาชื่อมาแตป่าเลย เออตัวนี้เลย
โอ้จีบสาวนี่ผู้ใดได้สิมักเด้เนาะ
เอามาไอ้แก้ว เอาขึ้นมาข้างล่างพี่ก็ได้
มันยากมันช้าได้
ผู้ใดได้สิมักบ่ เด้ส่งอันนี้พอดีบ่พอเจ้านะ
เอามา
เราตุ๋ยได้เนาะ
เอาไปน้ำเกลือ
อ่ะ อันนี้แม่นง
มดเท่านี้เลย
ขอบใจขอบใจขอบใจ
อันนี้นี่ต้องแมนพอดีบ่เรานี่หรือพอดีอีพอบ่ พอดีพอเจ้าเนาะ
พอดีแหละ
พอดีพอเออเราผ่าตัดเออใหญ่ๆนี่เลยนี่
อันนี้เด้อ่ะให้พอ
ขายาวเราบ่มีนะสถิตตัวใหญ่ขายาวแข็งเรา
ฮะ
บ่มีช่วงขายาว
บ่ส่งตัวใหญ่แค่ไหนส่งตัวใหญ่แค่ไหน
เมียก็บ่ให้เมียก็ได้
มีอยู่นะส่งขายาวใหญ่ๆเฮ้
เมียก็บ่ให้เราส่งเสื้อก็ได้
ส่งตัวใหญ่ๆ
เฮ้ย
เด้นี่เสื้อนี่เอ้ยกระนุงได้แม่กระนุงได้นี่
ประเภทส่งนี่ให้หอบมาไปชีเด้อจะหูเด้อ
อ่ะ นี่ผู้หญิงนุงได้อันนี้นะ
ได้บ่คะแนน
อันนี้บ่
ประเภทส่งให้หอบเอาไปนี่นะมันจังพอดีเด้อพออยากไปซื้อทหารยังก็ดี
อันนี้มันบ่ใหญ่ติ มันบ่พอดีแล้วคน
นี่พอดีแล้วนี่ กับคอโลดพอดีโลด กับคอนี่พอดีเลยกับคอนี่
นั่นแหละว่าสิหาหนูตัวเองนั่น
เออเอานงไหม
บ่มีว่าตัวลมข่อย
ตัวลมเจ้าบ่
ตัวบ่ลมข่อยเขาก็เอาลมผัวข่อย
นี่เด้นี่นุงเจ้าน่ะนี่
ได้
ลมบ่นี่
ล้มแล้วนี่ว่าบ่ล้มนี่จะสิว่าหยังเลย
เออเลือกเอาอันน่ะ แล้วก็
บ่ล้มแล้วข่อยก็บ่มีคือ
เด้คือว่าเอานี่เป็นอย่าง
ได้เอาให้เอื้อยแล้วนี่ไว้นุงก็ได้นี่ จักเอื้อยจักแหม่เนาะขอโทษหลายๆเด้อเอิ้นบ่ถูก
คนจำกันนะขันว่าแล้ว
เลือกเอาแล้วแม่ให้ชงเชื่อนี่ลมมาเลือกแล้วแม่เพิ่นบ่มีเฮาก็
ลุดลุย ลุดลุยกันนะ
เออเด้พอเจ้าเนี้ย
มาเลือกเอา
เบิ่งเบิ่งค่อยเบิ่งก่อน
ขอบใจละลาย
หาแพ้ชีนานาเด้อเขามักแพ้นานาดอกก่อนมัน
มักแพ้นานา
ใช้เจ้าให้ข่อยเมื่อกี้นี่ตัวน่ะ
แม่นแหละ
มันเป็นยัง
ตัวนี้คืออยู่คือชีนานาอยู่
นี่ลมบ่นี่เอาแทกเอามึงดู เลือกเอา
บ่ได้มีโควิดบ่
โอ้
โว้ยเอามาตั้งแต่
มาแล้วนะโควิดมันมาแล้วนะมาหาก่อนมาโลกโควิดนี่
แล้วมันหักบ่มาหาข่อยมันวิทย์แล้วข่อยบ่โควิดใช่โควิด
สภาพมันเบิ่งโควิดนี่มันมาโลด มันมาก็จำเป็นแล้วเช่นได้สมมุติ
อ่ะเอาให้คนละสี่โต้เนาะเลือกเอา
เออเขาได้ เด้อได้ชามเลยเด้อข่อยเด้อข่อยตัวหนึ่ง
สองเบิ่ง
อันนี้ได้แม่นุ่งได้นี่มัน
ข้าย่าบ่มีเนาะให้อีเพาะเนาะ
เจ้าหันชัยบ่ได้นี่อาแบะ
เออนี่เอานี่เสือนี่เอา
นี่ตัวนี้เลิงตัวนี้เลิงตัวนี้
เออนุ่งได้
นี่เลิงเลิงตัวนี้ฮะ ตัวนี้แหละพอดี
นี่เด้อีพ่อ
อีเพาะเนาะเชื่อนี่เนาะ
นี่ดิอ่ะ
บ่เอาแล้วเสือ
บ่
บ่ได้
ขาวลาย
ล้มนะอีเพาะ
เออเสือขาวลายเลย
เบิ่ง
แล้วตุ้ยจ้ะ
ว่าส่งเด็กที่นี่เด็กนี่ส่งเด็กอันนี้ฮะ
ใช่เด็กกับผู้ใหญ่ชมลมเลยเอาโลด
ป้าป้ากับป้าสิไก่
โอ้ยมันเขินโพดนี่
โอ้ยเจ้ากระปะสิไก่
ให้มาเหยียบมึงไม่ขี้ไก่หรือขี้ต้มแน่น
เจ้าหันเหยียบเอง
เออ
บ่ได้เขาบ่ได้ขึ้น ชุบเจ้าหันแล้ว เขาบ่ได้ขึ้น
เจ้าบ่ได้คืนแต่เจ้าเอาตีนคืน
เออ
บ่
สีนี่
เอง
คือข่าวกันยุคสีนี่นะ
เออเก้าเอ้ย
เอาลูก
เบิ่งดูนางตัวนี้
ฮะ
พอสิให้
เขาแล้วนั่งเฮียงกันแห่งคือแล้วหั่นกับเมียแก
ฉันบอกฉันบอก
เอาแต่ว่าผู้ที่บอกให้เอากันนะว่ะ นี่เด้อทองนี่ ได้แล้วห่อได้สี่โต
สองสาม
เจ้าก็เอาเชือน้ำ
ตัวนี้มันอันนั้นพอได้ตัวนี้เนาะ
เอายังแต่ส่ง
เสื้อส่งมีบ่
เอาย่ายเจ้า
หักสไลด์มันเป็นเครื่องผู้ชาย เอาอันนี้กระแมนบ่
โอ้ยบ่ได้ตัวนี้
ว่า
เชื่อคอยตี เชื่อคอยบ่
บ่ได้พวกนี้ถือมันเลือกให้กระโปรงพวกนี้
บ่ได้ บ่ได้เอาได้กระโปรงได้
บ่มีกระโปรงอ่ะ
ผู้ชายแล้วมันนุ่งทรง
ค่อยได้ตัวเดียวฮะส่งค่ะ
เอาใหญ่
โคตรเล่นเนาะข่อยตุ้ยคนละบ่ได้เนาะ
มีอันนี้ให้ลูก
แล้ว
ส่งบ่
ตัวดำนี่แล้วมันให้ขัก ขันตัวแดงมันบ่อยากไปได้แล้วตัวแดงมันหุ่งโพด
ล้มแหละ
ถามลาเลยละมัก
เอ้เอานี่ถึกเลยเจ้านี่
นี่นี่แม่
เลือกให้เพาะเดี๋ยวนี้
นี่นี่นี่ นี่
ชงยุย
เออแอวหน่อย
อุ่นได้นง
นี่
เออได้แล้ว
ยำน้ำ
เออถือยุกับสีไปสีเดียว
ถือบ่
สีดำเลยสีแดงกันมันพอได้ดอกคนน่ะ พอก็เด้อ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 
นี่เสื้อผู้หญิงนุ่งได้นี่ผู้หญิงนะ
เอา
ถ้ามันล้มกูจักดอก
นะเจ้า
เพิ่นมาแย่งมาข่อยอีกเลย
ได้แอวน้อย บอกคือสิเข่าครับ
เห็นตัวใหญ่มันมาเลี้ยวมาข่อยแล้ว
ล้มอยู่ตัวนี้ล้มอยู่
บอกคือสิเข่าอยู่ค่ะส่งค่ะ
อ่ะ
เอา
เอาแล้วนะ
ล้มอยู่แล้ว
กระเทินให้แล้วเอาเลย
ได้จะไปเพาะเนาะจะบนงจี
ครบได้ครับสิ
โดยเอา
ขอบใจขอบใจ
จะมีธงใส่แล้วบ่เจ้าให้เรานะธงนะ
นี่เขาใส่
นี่ได้ดิ
ใส่แก๊สบ่เออ
แก๊สอ่ะ
เออใส่กอตัวหนึ่งก่อนมั้ง
ได้ช่วงขยาวอีเพาะบ่ได้ขยาว
เฮ้ยจะมัก
บ่แม่น
ตัวใด
สีลายเนี่ย
ตัวนี้
มันมีลมแล้วเราท้องเราใหญ่เลย
ฮะ นี่จะมักบ่
เออ มา
เออ
เออ
เบิ่งช่อง
ตัวลาย
เด้
ก้อยตายบ่หาบ่หาเรื่องนั่นจังนี้
ฮะ
เอ้นี่
จะมัก
เสือนะ
เสือคูแล้วอ่ะนี่ฮะ
จะขู่บ่เอ้ย
นี่
นี่ นี่นี่นี่
คัน เลือกลายพันยันเมียให้บ่
นี่เสือคูนี่
เออ
มันจะออกงานแล้วมันจะไปน้ำกันโหลด
นั่นนะ
นู่นเลย
มาโดสิไปกับไปได้ออกงานนี่เนาะ
เด้หาเขาเสือทางล่างหา
นุ่งแล้วก็เห็นคืออะไรในไฟน้อยนะ
อืม ไป
เอ๊ะ
เลือกไว้ได้สิได้เดินทางต่อละ
ล้มตัวนี้
อืม
เออเจ้าเขา
เสาแล้วจะเอา
โอเค
มาเลือกอยู่นี่เด้อ
ไปนะเสาห่างจะไปอันรบกวนเวลา
ตัวนี้ดิ
เฮ้ย
คนก็ยาก
ทางเด้อเพิ่นเว้านี่เด้อเจ๊ทิพย์เว้า
โอ้ตัวนี้
เฮาไปตัดไม้เฮ็ดเฮือนให้เอ้ยทองไหน
เออพัวเอ่ยบ่
เออ
เออ
ล้านหนึ่งตั้งให้เราไม้เมื่ออยู่น้ำเฮาหาทั้งกะชีเลยเจ๊เพิ่นสิชื่อเอง เด้อ
อันอีหยังก็เอออันพื้นนี้ซึ่งเจ้าหับตัวนี้นี่
เจ๊เพิ่นสิจ่าย อันนี้ฮะ
เคินมาแป้นบ่เออแป้นฮะ
แป้นบ่มีแล้วแป้นฮะเออ
บ่มีบ่ เออเออโอเคมีแต่หางมันบ่
เฮาเฮ็ดได้นี่ซะ เฮาชื่อผ้ากระแตะแล้วเฮ็ดไม้ได้ลำแล้วให้เราดูโลด
ผ้ากระแตะนะได้
อ้าวผ้าใบเบี้ยแน่
โอ้ยเบิ่งแนวแป้นนั่นแหละเนาะ
มันก็ต้องแป้นแล้ว
เอาแป้นเขาจะเอาในใช้จ้ะ
จักใช้ก็พักกระแตะ
จังแล้ว
จักพักกระแตะใช้ก่อ
แป้นก็บ่ชื่อเขาอีก
มาถามขอให้ผมให้มัน
แผ่น
ไปเรียนเห็นอยู่พักกระแตะ
เป็นบ้าแล้วบอกว่าบ่มี
30
พักกระตาดนะ
กัน
เฮาก็บ่มีเงินแป้น
จะไปเห็นให้เรา
พักกระตาดเขาสารนี่นี่
บ่ เออเออเฮาสิซื้อมาซะ
อันนั้นเขาห้อง
แผ่น30
อันนั้นเขาห้องพักกระแตะนะ
โอเค เออเออเออ
เอาคอยของแข็ง
มันมีบ่โฮงเลื่อยแถวนี้บ่
มีบ่อนขายมีแป้นแผ่น30,000
เบิดสร้างมาโลดก็ได้
โอ้ยคะแนนมามีมันไม่ยากสั่งเอารถแหละ
นั่นมือเดียวก็พอ
ตู้มันมีจัก
แล้วพอเลยได้สี่แล้วพอแล้ว
พอแล้ว
ใช้ก็ทงยางก่อน
นี่อ่ะบ่มีธง
ที่อ้ายอันนั้นนบาจะเอาช่องโตเด้อช่อง
โอเค เสือบ่เอาบ่
มาบอก
ถือมันมายิงตัวนี้เอา
หมอง่ายๆเท่าไรแล้ว
เออ
เอาร้อนไหม
มึงด้วยเขาเลยเด้อ
มือใหม่จะเอาไปเสากะ
สองคนเด้อเขาแปด
รบกวนเวลาเพิ่นก็อยากยังเห็น
อายายอาเจ้า
ตัวนี้
เราไป
ตัวนี้เราชอบหามกินนี่
เอาใส่รถไฟไปก็ได้
บ่เนี่ยที่เมื่อเฮือนผู้ใดเขาก็ได้
เออ6โตเด้อ7โตเด้อครับ
เอาคืนเราละเขายังเอาเมือกเข้าไปทางนั้น
อันนี้เอื้อย
โอเคโอเคโอเค
มีต้นงาม
นี่
งานแบน
อันนี้นะ แบนๆขอบใจขอบใจ
เอาแล้วไหม
เจ้าบ่มีบ่ลูก
ผมมีแล้วบ่เห็นลูกสาวอยู่
นี่อะไรอีนางอันนี้
เด้เนี่ยคนหนุ่ม
อืม
ลูกสาวอันนี้
อืมอืม
พอแล้ว
เนี่ยให้หมูแน่
พอแล้วบัดนี้ ขอบมุกขอบใจหลายๆ
หรือว่าจังสีบ่เฮือนเฮาสิไปซื้ออุปกรณ์มาแล้วให้ซุมเจ้าเฮ็ดบ่มันมีขายบ่แหละ
มันบ่มีได้ศอกเสาหั่นใด
มันบ่มีใหม่
ผู้หญิง
เออ
สุข่อยต้องได้ไปตัดคือเก่าได้ของเฮ็ดไม้เรียนลำได้
โอเคโอเค เออๆ
มีแต่พากับสังกะสีตะปู
ประมาณ ประมาณจักหมื่นแล้วนะ
แป้นฮะ ไม่ไปตัดไม้กับมือหนึ่งบ่แล้วหน่อย
โอเคมีแต่แล้วแล้วจึงโทรหาเฮาเด้อ
แล้วก็เสาค่ะ เฮาหักประมูลเสากับมุงให้เรา
สองสามมื้อเลย
2-3 มื้อ
มันใครมีของบ่หลายพอเวียกได้
เดี๋ยว เงินอันล้านหนึงนี่มีแต่เฮาซื้ออุปกรณ์มาให้แล้วเจ้าเฮ็ดให้มันแล้วตัวกับเสาหั่นเนาะโอเคโอเค
คอยหลับเด้อนี่เด้อ
เออเป็นแรงงานกับเสาเออเสากับตั้งเออ
เสากับตั้ง พาสังกะสีเจ้า
เฮาซื้อมาให้แต่ว่าเวลาเฮ็ด
กับอัน
โอ้ยก็ว่าเฮ็ดอย่างเดียวแล้ว
ให้ซุมเจ้าเฮ็ดให้
เฮ็ดอย่างเดียวหั่นแล้วเฮ็ด
เอาเป็น
จะไปให้เขาลงทุนจะไปให้เขาจกเงินชื่อน้ำของ
อย่างเดียว บ่ได้
บ่
บ่
จกกัน
ไปให้ซื้อหยังเฮา
มีเงินจก
ซื้อ
มาถึงว่าล้านหนึ่งหั่นนะมันสิเป็นครั้ง
แต่เสาเฮาตัดให้ลาวเสาหั่นหกหมาก
มันมีเสาเนาะ
เออคันเฮ็ดน่ะได้อยู่
มันมีเสาแล้วก็มันมีซุมเจ้าเป็นแรงงานให้เฮ็ดเฮือนให้มันแล้วให้เราหั่นโอเค
เฮ็ดอย่างเดียว
เห็นเฮือนมันได้ให้ลาวแล้วก็ย่อไปหั่น
ตกลงเออเออ
มีแต่ใช้แบบให้งานซื่อๆแล้ว
โอเค อ่าอ่าอ่า
ใช้แรงงาน
คอยนี่จะได้แต่สามอย่างเมื่อเท่านั้นนี่หันหนึ่งมาแล้วน้ำ
เอาแล้ว
อ่า
ไหน
โอ้ยนับหนึ่งนับพิษแล้วหนึ่งที่หนึ่งหนึ่งมีจะได้
สองมากับเมีย
บ่พอก่อนตัวนั้นบ่พอเรื่องเมียพอก่อน
เอาหน้ามันสำคัญนะเองเอ้ยน้ำ
เรื่องเมียนี่แต่ว่าจะได้อยู่แล้ว
หมูหันฮะว่า
หนึ่งแล้วน้ำ
เพื่อนแห่ง
อ่า
สองมาแล้วเงินสามมาแล้วสังสีเมื่อเท่านั้นดอกนี่
โอ้
อืม
ต้องการดีนี่หัน
น้ำใช่เด
อืม
เพื่อนน้ำ
้ กินได้ใช้
ข้าวกินนี่แหละเฮา
บ่มันยังค่อยบัดคนมันมักปลูกนะก่อมันหั่น
เฮาสิขอน้ำมันแล้วกับลาวกินกับลาวหั่นนะเฮา
ปลูกของฟังก่อมันหั่น
เฮาว่ามาอยู่นำ
กับเอ้ยทองนี่ขอน้ำ
เฮาว่ามาอยู่นำกันแล้วก็แล้วค่ะ
เอาน้ำทางไอ้ลาวแล้วคือเฮานี่กินกับลาวเขาบ่ให้เสียกับพื้นกับไผ อันเฮาได้น้ำมันเฮาใช้สบายแล้วนะเว้าได้นี่ซะ
เออ อืม
เฮาขอได้นี่แหละชาวทิพย์เอ้ยเฮาขอ
เอ้ย
ขอบมกขอบใจเด้อพี่น้องเอ้ยที่มาช่วยเหลือสุข่อยนี่แล้วถูกยากอย่าอยู่ดีมีแห้งได้โรคภัย
อยู่ดีมีแฮง เจ็บได้ของใครจะให้มีตลอดปลอดภัยสู่สู่คน
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อ
ให้ถึงเลข3ตัว
ให้ชุเจ้าถึกเลขถึกเบอร์ให้ห้างมีกว่าเก่าอีกนะช่วยเหลือชุข่อยนี่ค่ะ
เครื่องที่บุตรใช้
เครื่องที่ใช้ที่ยังกับชุข่อยได้หับแล้วได้นุ่งแล้วชุข่อยได้เลือกได้ยังเอาแล้วให้ชุเจ้าบ่อึดบ่อยากเงินทองเด้อให้เงินได้นองให้ทองไหลมาเด้อผู้มาซับมาช่วยชุข่อยผู้ทุกข์ยากจนก็สาธุให้เคล็ดให้คิวโอ้ยนี่ก็ได้
ผู้เดียวก็ว่าก็ได้ที่ผู้เดียวก็ว่าได้แหละ แม่นละ สาธุ
ให้ได้ลูกได้เมียไว้อยู่นำกันนี่
บ่แล้ว
ตอนนี้ก็แล้วเป็นที่หมอยเนาะพี่น้องสำหรับเคสของ พ่อแอ้เนาะแล้วก็ได้แจกเสื้อผ้าให้เพิ่นเพิ่นก็บ่มีเนาะอยู่พี่ก็ยังเหลืออยู่เนาะแล้วก็สิได้แจกใน คนต่อไปอีกเนาะพี่น้องก็ขอบใจทุกการติดตามหลายๆเด้อเนาะถ้าพี่น้องท่านใดอยากทำกิจกรรมร่วมกับทีมงานของพวกเราก็สามารถติดต่อมาได้ที่ข้อมูลด้านลุ่มเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี